นี่เนาะพี่น้องมาเบิ่งนี่ รถเนาะถ้าเกิดว่าเวลาฤดูหนาวเนี่ย เขาเจ้าจะมีปลั๊กไฟจังซี่เด้ให้เฮาเสียบไว้ อยู่หม้องจอดรถนี่คือปลั๊กไฟ ของไผของมัน สายนี่ก็จะไปจังซี่ ไปจังซี่ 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 มาใส่หน้ารถเฮา ก็จะมาแบบจังซี่เนาะพี่น้องนี่เบิ่ง ยามเฮาจะขับรถไปเฮาก็ถอดออก นี่ เวลาเฮาเอารถมาจอดเฮาก็เสียบใส่ จังซี่ ให้ความอุ่นมันอยู่ตลอดเวลาในฤดูหนาวกะซั้นกะ รถสิขับไปบ่ได้ละหิมะจะกะจะเกาะเต็มหมดเด้พี่น้อง นี่ความร้อนก็สิเป็น อันนี้เป็นหม้อง หลังจากเราเสียบปลั๊กข้างนอก เสียบใส่หัวรถเฮาแล้วก็ความร้อนก็สิมาหม้องนี้ล่ะเป็นพัดลมระบายความร้อนพี่น้องระบายออกมาทั่วตัวรถเนาะนี่ล่ะ รถเฮาก็จั่งสิไปได้ แบบว่า สิ อากาศสิบ่หนาวรถเฮาสิบ่น็อก สิบ่พังง่ายนี่เขาสิมีความร้อนให้ อยู่ตลอดเวลาเด้พี่น้อง เสียบไว้สิบมื้อก็สิบมื้อจั่งซี้ล่ะก็บ่มีปัญหาหยังกับรถเนาะ นี่เนาะก็เว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะว่าหน้าหนาวเขาเจ้าใช้รถแบบจั่งใดรถจั่งไปได้จั่งบ่มีปัญหาในเครื่องยนต์ที่มันสิเย็น เพราะว่าคันบ่มีปลั๊กตัวนี้รถเฮาก็บ่สามารถสิออกไปได้พี่น้อง มันเย็นรถก็จะพังเนาะพี่น้องเนาะ เว้าสู่กันฟังเนาะจ้า